หวันนะเขตนี่ก็หลายบ่อนนะคะเนาะ กะสิแตกกระจายกันไปพุ้นละ ตั้งแต่สมัยก่อนพุ้นนะคะเนาะ อยู่ประเทศไทยกะสกลนครเนาะ
พนม
แล้วกะกาฬสินธุ์นะคะเนาะ กะสิเว้าพีเหลอพีเหลอเนาะนะคะ แม่นต้นกำเนิดของเฮาอยู่พี้แหละ เขตนี้ขึ้นไปแม่นเขาสิเว้าผู้ไทยกันทั้งนั้นเด้อนะคะเนาะ เว้าพีเหลอนะคะ อย่างแม่เฒ่าขายกล้วยจี่เมื่อกี้นี่ ลาวก็เป็นผู้ไทยนะคะ เว้าพีเหลอพีเหลอคือกันนะคะเนาะ คนผู้ไทยสวยเด้เนาะนะคะ ผิวขาวนะคะ งามนะคะเนาะ ผู้ไทยเซโปน วิละพุ้นละนะคะเนาะ พวกนี้นะคะ สมัยก่อนนะคะเนาะ อาชีพร่อนคำค่ะ ร่อนคำจังใดคะ เพราะว่ามันมีน้ำเซนะคะ ก็คือน้ำเซโปนนี่แหละ ไหลตัดผ่านนะคะ เดี๋ยวทุกท่านก็สิเห็นนะคะ เซสุดท้ายเป็นเซที่ใหญ่ที่สุดก็คือเซบังเหียงนะคะ มันสิมีแม่น้ำเซโปนไหลตัดนะคะเนาะ แล้วก็สิมีแม่น้ำดักกะร่องนะคะเนาะ สองสามแม่น้ำเนี่ยไหลตัดผ่านกันนะคะ ไหลลงสู่แม่น้ำของนะคะ เพราะว่าเซบังเหียงเป็นเซที่ใหญ่ค่ะ ไหลตั้งแต่เหนือจรดใต้ของลาวนะคะ เช่นเดียวกันคือกับสายภูเขานะคะ เขาภูหลวงที่ทุกท่านแนมเห็นนะคะ มองออกไปก็สิเห็นนะคะ เป็นเขาภูหลวงนะคะ มีความยาวประมาณ 2,000 กว่าเมตรนะคะ นะคะเนาะ เล็งตั้งแต่เหนือจรดใต้
นี่แหละที่มันเห็น
แม่นละค่ะ ลาวกับเวียดกั้นกันด้วยเขาภูหลวงนะคะ ไทยกับลาวกั้นกันด้วยแม่น้ำโขง เป็นหยังจึงเอิ้นแม่น้ำโขงคะ คนลาวเอิ้นแม่น้ำของ ทั้งๆที่เป็นแม่น้ำอันเดียวกันเนาะ เป็นหยังคือเอิ้นคนละอย่างคะ ของกับโขง มีความหมายบ่ คำว่าของในภาษาลาวนะคะ แปลได้หลายความหมาย
แปลว่าหยัง
แปลว่าสิ่งของกะแม่นนะคะเนาะ แปลว่าของที่สงวนไว้กะแม่นนะคะ แต่ว่าเวลาไปซื้อของนะคะเนาะ ซื้อบ่ได้ค่ะ อยู่ตลาด เขาบ่ขาย
ซื้อเครื่อง
นะคะ ต้องได้ซื้อเครื่องค่ะนะคะ